เรื่องนี้เปิดมาก็สงสารนางเอกเลยค่ะ โดนกลุ่มเพื่อนบูลลี่รุมแกล้งเต็มๆ เพราะแม่ของนางเอกเป็นบ้านน้อยทำให้นางเอกโดนดูถูกมาตลอด แต่ในจังหวะนั้นเองพระเอกก็เข้ามาช่วย โดยแอบถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานให้นางเอก รอยยิ้มเล็กๆที่นางเอกส่งให้พระเอกตอนนั้นคือแบบเขินสุด แต่พอตัดภาพอีกทีตื่นเลยจ้า นางเอกตอนนี้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศ แล้วดันได้ควบคุมเที่ยวบินที่พระเอกเป็นกัปตันพอดี หลังไม่ได้เจอกันนานนางเอกก็แอบตื่นเต้นหน่อยๆ แต่ฝันก็ต้องดับอีกครั้ง เพราะพระเอกมีธุระรีบไป ทั้งที่นางเอกตั้งใจจะเข้าไปทัก ต่อมาแม่ของนางเอกก็ดันนัดบอร์ดให้ นางเอกก็ขี้เกียจไป แต่ต้องจำใจไป แล้วพอไปถึงเท่านั้นแหละ โอ้โห เจอพระเอกเฉย ถึงกับคิดในใจ รู้งี้เชื่อแม่ตั้งแต่แรกก็ดี เขินแรงมาก พอคุยกันจบพระเอกก็ขอคอนแทคนางเอกไว้เลย ไม่นานก็มีข้อความกลุ่มเด้งขึ้นมาว่า จะมีงานเลี้ยง แล้วพระเอกก็ไปด้วย นางเอกรีบตอบตกลงแบบไม่ต้องคิดเลย แต่ความโชคดีไม่คงนานค่ะ เพราะในงานนั้นนางเอกดันต้องมาเจอเพื่อนเก่าที่เคยแกล้งตัวเองสมัยเรียนอีก แต่รอบนี้นางเอกไม่ใช่คนเดิม โดนแซะมาขนาดไหนก็สู้กลับไม่มีถอย จนอีกฝ่ายต้องถอยหนีไปเอง หลังจากนั้นนางเอกออกมาสงบสติแล้วพระเอกก็ตามออกมาพอดี แต่เพราะต้องรีบบิน พระเอกเลยบอกว่าช่วยพิจารณาเรื่องงานแต่งของเราด้วยนะ โอ้ยเขินตัวบิดเลยค่ะ สุดท้ายนางเอกจะตอบตกลงไหม แล้วความรักครั้งนี้ จะบินราบเรียบหรือมีหลุมอากาศให้ลุ้นอีก ติดตามต่อได้ใน Drama Box ชั่วโมงบินรักของคุณกัปตัน